วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ เนาะ เดือนมีนาใกล้สิ้นเดือนไปแล้ว สิ้นเดือนกลางปี สิ้นปีไปตามลำดับ ชีวิตเราก็หมุนเวียนไป สู่ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ฉะนั้นเราไม่ประมาทในชีวิต มันสร้างคุณงามความดี มันสวดมนต์ มันแผ่เมตตา มันอนุโมทนาบุญ มันอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย จิตใจเราถึงมั่นคงในบุญกิริยาวัตถุสิบอย่างด้วยกัน หนึ่งทานบ่มี สองศีล บ่มี ทานบ่มีศีล แล้วก็ภาวนา ทานศีลภาวนานี่เป็นกิจที่เราทำเป็นประจำ ทานเวลามาสร้างคุณงามความดี ทานเวลามาฟังธรรม มาสวดมนต์ มาสร้างคุณงามความดีนี่ ทานมันก็ทำให้เราเกิดความสุขความปิติ ก่อนที่เราจะให้ทานเราต้องคิดก่อนให้ทาน มันเกิดบุญอยู่แล้ว เกิดที่เราความตั้งใจ วันโกนไม่ละ วันพระไม่ขาด ขาดคุณงามความดี เราก็สร้างคุณงามความดีเป็นปัจจุบันให้ดี ปัจจุบัน ปัจจุบันธรรม ทำคุณงามความดีเป็น เป็นอริยทรัพย์ภายใน เป็นศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เรามีทานบ่มีศีล มีภาวนาแล้ว เราก็อ่อน อ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย อ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย จิตใจน้อมเข้าสู่พระพุทธเจ้า สู่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติมาตั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่นย่อมาศีลสมาธิปัญญา วิชาวิมุตติความหลุดพ้นได้เนี่ย วิชาทำให้เกิด ความดับอวิชชาวิมุตติคือความหลุดพ้นจากกามโลกรูปโลกอรูปโลกทั้งหลายเนี่ย เนี่ยคือว่าเรานอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แล้วก็ ศรัทธาเป็นอาจารศรัทธาศรัทธาในพระรัตนตรัย ศรัทธาในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าเราอ่อนน้อมจิตใจเราก็เป็นบุญเป็นกุศล เพราะมโนกรรมนี่สำคัญ เพราะมโนกรรมทำให้เราจะทำดี ทำชั่วก็อยู่ที่มโนกรรมที่เจตนามโนกรรมนี้สำคัญ เพราะคนมีมิจฉาทิฏฐิย่อมไม่ขวนขวายอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยจิตใจเลยไม่มีบุญกุศลหาเพลิดเพลิน ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะทั้งหลาย หมกมุ่นในราคะโทสะโมหะ รักโลภโกรธหลงเนี่ยนะเวียนว่ายตายเกิดห้ำหันกันเบียดเบียนกัน มันก็ทำให้เกิดความทุกข์เกิดการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่น ประโยชน์ตนก็ไม่ได้ ประโยชน์ท่านก็ไม่ทำ ประโยชน์อย่างยิ่งอย่าปรารถนาว่าจะถึง ย่อมตกอบายภูมิ อบายมุขสี่ อบายภูมิสี่นะ พุทธเจ้าเลยสอนให้เราเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญ กิริยาวัตถุสิบ กิริยาคือว่าบุญ บุญคือความสบายใจ กิริยาคือว่ากายวาจาใจของเรา วัตถุ วัตถุเป็นมงคลนั่นเอง เป็นมงคลต่อจิตใจ เราก็เป็นผู้ที่ อ่อนน้อมต่อพระไตรจิตใจเราถึงมั่นคง ลำดับที่ห้าคือการขนขวายกิจที่ควรทำขนขวายในการเสียสละมาสร้างคุณงามความดีขนขวายมาฟังธรรมมาเจริญสติเจริญสมาธิเจริญภาวนาอันนี้คือว่าเป็นบุญเป็นการภาวนาไปในตัวการสวดมนต์ก็เป็นการภาวนาการพิจารณาธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้านี่พุทธเจ้าท่านหนึ่งว่า เราต้องขนขวายในบุญเป็นศีลทำให้เราเกิดความตั้งมั่นในการสมาทานศีลห้ากาเมบ้างศีลห้าอพรหมจริยาศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่พุทธเจ้าถึงบัญญัติศีลไว้ศีลเบื้องต้นท่ามกลางหรือว่าศีลถึงที่สุดถือว่าที่สุดแห่งการพ้นทุกข์คือการเพียร รักษาศีลให้เป็นอิทธิศีลให้ได้ศีลที่มั่นคงศีลไม่งอนแง่นคลอนแคลนเหมือนศิลาแท่งทึบลมพัดมาทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตกย่อมไม่หวั่นไหวเนี่ยศีลเหมือนสิ่งที่เราจะทำในแผ่นดินเนี่ยถ้าเราศีลมั่นคงแล้วเราก็สามารถสร้างอะไรก็ได้ สร้างคุณงามความดีสามารถจะทำให้ถึงสุคติทำให้เกิดโภคทรัพย์ถึงให้พระนิพพานได้ พุทธเจ้าท่านถึงให้เราขวนขวายใน ในข้อที่ห้านี่ การขวนขวายในบุญกุศลเป็นสิ่งที่เราทำนี่เราเราขวนขวายแล้วเราก็แบ่งให้คนอื่นข้อที่หกคือการแบ่งทานให้คนอื่นได้ให้ทานแบ่งให้คนอื่นได้ทำบุญกับเราทั้งคนดีทั้งคนชั่วทั้งคนที่รักเราคนที่เกลียดเราโอกาสทำเรามีความเมตตามีความกรุณาความมุทิตาอุเบกขาต่อคนที่ประทุษร้ายเราแล้วก็มีความ อุเบกขาเสียเราก็เป็นคนที่ไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาตัวตนมีความเมตตาให้อภัยทานไปนี่ให้อภัยทานคือการให้อภัยเป็นทานอันเยอะเลิศที่พุทธเจ้าทรงสรรเสริญให้อภัยต่อคนที่ประทุษร้ายเราทำร้ายเราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันจิตใจถึงมั่นคงนี่ ให้วัตถุเป็นทานวัตถุสิ่งของเป็นทานสองให้ธรรมทานเหมือนเราฟังธรรมนี่ เรามีธรรมะอยู่ในใจนี่อันนี้คือว่าเป็นผู้ที่ ขวนขวายในการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ให้ทาน ข้อที่ ที่เจ็ดคือการฟังธรรมการฟังธรรมที่เราฟังทุกวันเราหลังจากเราทำวัดแล้วเราก็ฟังธรรมเป็นประจำทุกวันทุกวันย้ำเรื่องเดิมเรื่องเก่าๆนะที่เรายังทำไม่ได้ ศีลห้าศีลห้าอพรหมจริยาศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยสี่สิบยี่สิบเจ็ดพระธรรมคำสั่งสอนที่เรายังจำไม่ได้สติปัฏฐานสมาปัฏฐานสียสัสสี หรือว่าภาละห้าอินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดเราก็ย้ำบทเดิมที่เรายังปฏิบัติไม่ได้แต่เราก็พยายามประหยัดปฏิบัติให้ได้หรือว่าพยายามบากบั่นขนขวายทำให้เราเกิดความตั้งมั่น เนี่ยการฟังธรรมทำให้เราเกิดการภาวนา การภาวนาคือการฟังก็อันเดียวกัน ภาวนาการฟังธรรมการภาวนาหนึ่งฟังธรรมสอง ภาวนาคือการภาวนาสองฟังธรรมสามการเทศธรรมการเทศให้ตนเองให้เกิดความตั้งมั่น ให้เกิดความปัสสัทธะความเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัยเพราะเราเชื่อว่าพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริง กฎแห่งกรรมมีจริงทำดีย่อมได้ดีทำชั่วได้ย่อมได้ชั่วไม่ว่าทำบุญทำบาปไม่มีใคร ตีไม่ได้แต่มันต้องรอเวลาเหมือนเราปลูกต้นไม้เนี่ยปลูกต้น มะพร้าวจะ สามสิบวันได้กินไม่ได้กินต้องรออีก สี่ห้า ปีเป็นสิบปีกว่าจะได้กินลูกเนี่ยบางคนสิบปีก็ยังไม่ได้กินต้องรอเวลานี่เนี่ยการเทศธรรมการเทศให้ตัวเองให้เกิดความตั้งมั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะเนี่ยการเป็นการภาวนาการเทศทำให้ตนเองทุกวันทุกวันจิตใจเราก็ตั้งมั่นอย่างพระอาจารย์ก็ไม่ อยู่เมืองหน้าก็ไม่ค่อยได้เทศไม่เทศเลยก็ว่าได้ ออกมาอยู่วัดห้วยหุงอยู่วัดห้วยหุงนี้เป็นผู้นำเขาก็ต้องพาเขาสวดมนต์พาหุงมหาการพาทำวัดเช้าทำวัดเย็นสวดมนต์บทมหาเจ้า พัดต่างๆแล้วก็ทำให้โยมได้ศรัทธาภาษาทะความเลื่อมใสประโยชน์ตนก็ทำประโยชน์ท่านก็ทำประโยชน์อย่างยิ่งเราต้องปรารถนาประโยชน์อย่างยิ่งคือโลกุตตรธรรมธรรมที่อยู่เหนือโลกนั่นเองเราต้องปรารถนาถ้าเราไม่เสียสละเวลามาแล้วก็ ไม่เทศธรรมแล้วก็อยู่สบายอยู่ที่เมืองนะไม่ต้องวุ่นวายอะไรไม่ต้องพบผู้คนแล้วก็อยู่แบบสบาย แต่ ครูบาอาจารย์หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงตาม้า เราไปเคยไปขอท่านเคยไปขอให้ท่านด้วยช่วยช่วยสร้างกุฏิเสนาสนะอยู่ที่เมืองนะจนได้ที่พักอาศัยอย่างดีแล้วเราก็มาทำหน้าที่ในการพาเขาสวดมนต์พาเขา ทำคุณงามความดีเป็นกิจหน้าที่ของเรานี่เนี่ยข้อที่เก้าคือการเทศทำให้ฟังไม่ใช่เราอยากไม่ใช่เราไม่อยากเราก็เฉยๆของเราแต่หน้าที่ไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ไม่อยากเจ็บก็ต้องเจ็บไม่อยากตายก็ต้องตายก่อนที่เราตายสร้างคุณงามความดีหรืออย่างนี้เนี่ยเนี่ยการเทศไม่ใช่ใครจะทำง่ายๆ ไม่ใช่เราจะทำเพื่อเห็นแก่ลาภสักการะเห็นแก่ศรัทธาเห็นแก่วัตถุสิ่งของถ้าเห็นแก่วัตถุสิ่งของเห็นแต่ลาภสักการะเห็นแต่ปากอยากตามท้องก็ไม่บวชดีกว่า ไม่บวชมาเพราะว่าถ้าบวชนี่ต้องเสียสละทุกอย่างเสียให้ทานลูกทานเมียทานทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อสดับรับฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้น้อมธรรมมาให้ญาติโยมได้ประพฤติได้ปฏิบัติได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยนะเนี่ยนะการที่เราเทศธรรมก็เพื่อจะให้ญาติโยมตั้งมั่นเราตั้งมั่นไม่ใช่เทศให้คนอื่นอย่างเดียวนะต้องเทศให้ตัวเองสามส่วนเทศให้คนอื่นส่วนเดียวพอเหมือนชี้นิ้วไปเนี่ยชี้นิ้วไป นิ้วเดียวเนี่ยต้องเข้าตัวเองสามนิ้วเนี่ยนิ้วหนึ่งก็ชี้ให้บอกเนี่ยแต่ว่าเราต้องมีอยู่ในในสามนิ้วสี่นิ้วของเราเราต้องเทศให้ตัวเองให้ตั้งมั่นก่อนถ้าเราเองไม่ตั้งมั่นเทศให้ไปเทศตลกหกฮาไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร อยู่ไม่นานยี่สิบ สามสิบพรรษาก็สึกแต่เรา อยู่ไปเพื่อประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์การถือพรหมจรรย์มันน่าดื่มเหมือนมันทยอดโอชาแห่งโครสเนี่ยเพราะเราเกิดมาเห็นความทุกข์ เห็นคนเกิดเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายเห็นความพลัดพรากนั่นเองเราถึงได้บวชเนี่ย เราถึงไม่ได้โศกาเท่าไหร่แต่การโศกาโศกร้องไห้จากบิดาเราเสียเราก็ร้องไห้ธรรมดาเพราะพระอานนท์ท่านเป็นโสดาบันปฏิผลแล้วท่านก็ยังร้องไห้อยู่ เราก็ร้องไห้เหมือนกันตอนที่พ่อเสียชีวิต เราก็ร้องไห้เสียใจเสียใจว่าพ่อจากไปเร็วเกินห้าสิบสามปีเอง วันพระสิบห้าค่ำเดือนสิงหาปี สี่เจ็ดท่านก็เสียชีวิตเป็นวัน วันพระดับดับสิบห้าค่ำท่านก็จากไปด้วยความสงบลมหายใจเฮือกสุดท้ายเราก็อยู่ข้างโยมพ่อโยมพ่อก็จากไปเราก็ร้องไห้เสียใจเหมือนกันแต่เราต้องอดทนเอาร่างกายที่บิดาให้มาเนี้ยสร้างคุณงามความดีพ่อไม่มีโอกาสจะได้บวชเรียนเพราะอะไรอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ เราสอนให้ท่านเขียนตั้งแต่อยู่ประถมท่านก็เขียนได้นิดหน่อยตอนหลังท่านก็เขียนไม่ได้แล้ว เพราะท่านไม่ได้เรียนกขคงมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ท่านเลยไม่มีโอกาสได้บวชเราก็เป็นตัวแทนบวชให้โยมพ่อบวชให้โยมแม่ในการบวชมันก็มีบวชหลายอย่าง บวชเล่นบวชลองบวชครองประเพณีบวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสุขบวชสนุกกับเพื่อนนั่น บวชอกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมโยมไม่อุปถากก็มาบวชก็มีเยอะแยะเนี่ยแต่ศาสนาบุคคลมันไม่เสมอไปพระทุกวันนี้ออกข่าวมาไม่ใช่พระเราอารัชชีในศาสนาบวชมาแล้วก็ทำให้ศาสนาเสื่อมคนที่มีศรัทธามากก็ทำให้มีศรัทธาน้อยคนมีศรัทธาน้อยก็หมดศรัทธาไป นี่แหละเป็นคนเหยียบย่ำศาสนาเพราะพุทธบริษัทสี่นั่นเองที่ไม่เกิดความตั้งมั่นในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า บวชมาแล้วก็ย่ำยีศาสนาทำให้เขาหมดศรัทธาไปทำให้เขาเกิดหมดศรัทธาไม่ศรัทธาในภาคกสมพัตแต่เราพุทธบริษัททั้งหลายผู้ได้ฟังธรรมผู้ได้สดับรับฟังมากเราย่อมจิตใจ วางอุเบกขาไม่ไปยึดมั่นในตัวบุคคล มันมีศาสนวัตถุ ศาสนวิธีศาสนธรรมศาสนบุคคลถึงบุคคลไม่ดีก็ตามศาสนธรรมก็มีศาสนวิธีก็มี ศาสนวัตถุก็ยังมีอยู่เนี่ยเนี่ยศาสนาพุทธศาสนาแห่งศาสนวัตถุศาสนวิธีศาสนธรรมก็ยังมีอยู่ศาสนาบุคคลไม่ดีแต่พระที่ดีๆก็ยังมีเยอะมากมายที่เป็นอรหันต์ก็จำนวนมากเรากราบแบบมอบกายถวายชีวิตได้สนิทใจแต่พวกอลัชชีในศาสนาเราอย่าไปเสพเขามากถ้าเสพมากมันก็ทำให้ศรัทธาเราตกศรัทธาเราตกไปทำให้เราหมดศรัทธาไปเราจะเป็นเหมือนคน มีสิ่งของเน่าของเหม็นก็ชอบดมชอบดอมชอบ มาพัดตกแต่งทำให้เกิดการติดพันต่างๆนี่คนสิ่งที่เน่าเหม็นก็ชอบดม สิ่งที่เน่าเหม็นก็ชอบมาทัดทรงให้เกิดความเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆนี่ฉะนั้นเราอย่าเอาของเน่าของเหม็นมาพัดแต่งในร่างกายของเราแค่ร่างกายเราก็เหม็นเต็มที่แล้วเราจะมาสูดมาดมสิ่งที่เหม็นก็ไม่ควรฉะนั้นการบวชมันก็มีทั้งหมดหกอย่างบวชเล่น บวชลองบวชคลองประเพณีบวชหนีสงสารบวชผ่านเข้าสุดบวชสนุกกับเพื่อนนี่ บวชเล่นคือว่าเห็นเพื่อน บวช ก็บวชไปด้วยเล่นไปด้วยเหมือนเณรบวชแต่ว่าเณรบวชแต่ถ้าบวชมาแล้วมาศึกษามาประพฤติบัติเรียนรู้ธรรมวินัยทำวัดสวดมนต์มันฟังธรรมมันเจริญสติเจริญสมาธิก็เป็นกิจหน้าที่ของเราต้องทำถ้าเราไม่ทำแล้วมันก็หมดไปเรื่อย ไม่มีการฟังธรรมไม่มีการอบรมไม่มีการช่วยเหลือตนเองเป็นคนที่ง่อยเปี้ยเสียขาก็ไม่ได้ฉะนั้นไม่ใช่บวชเล่น บวชลองลองลองบวชเป็นยังไงนี่บวชลองลองดูหรือว่าบวชพักผ่อนนี่ก็ไม่ใช่แล้วบวชมาต้องถือธรรมวินัย นี่บวชเล่นบวชลองสามบวชคลองประเพณีคือว่าบวชตามประเพณีอายุยี่สิบถึงได้บวชอายุยี่สิบคือถึงได้บวชหรือยี่สิบห้าได้บวชถ้าบวชเบียดก็บวชก่อนเบียดอะไรที่เขาว่าเนี่ยถือตามประเพณี บวชหนีสงสารหนีการที่ขี้เกียจที่ค้านในการทำงานในบ้านในช่องแล้วก็มาทำงาน มาหาอาศัยผ้าเหลืองอยู่นี่บวชหนีสงสาร แล้วก็ข้อที่ห้าคือบวชผ่านข้าวสุก บวชผ่านข้าวสุกกินข้าวสุกกับชาวบ้านไปวันวันหนึ่งไม่สวดมนต์ไม่ภาวนามัวแต่เล่นไลน์มัวแต่เล่นในสิ่งเพลิดเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในสิ่งต่างๆก็ทำให้จบสู่อบายภูมิเพราะการทำดีทำชั่วไม่มีที่ลับไม่มีที่ไม่มีที่ลับย่อมมีที่แจ้งถึง คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้ว่าเราทำอะไรเราทำบุญทำบาปก็อยู่ที่ตัวเราถึง คนอื่นไม่รู้พระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าผู้ที่มีปัญญาญาณท่านรู้นะรู้ว่าสิ่งนี้ที่เราทำดีหรือไม่ดีย่อมเทวดาผู้มีอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์มีรู้ว่าละจิตละใจย่อมรู้เนี่ยเหมือนนางอมราเป็นภรรยาของมโหสถเนี่ยมโหสถเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในคุณงามความดีเป็นคนที่เชื่อว่าไม่มีที่ลับที่แจ้งขณะที่ทำดีทำชั่วนางเลยไม่ไป เล่นชู้ไม่ไปผิดศีลกาเมเป็นคนที่ตั้งมั่นอยู่ใน มโหสถขนาดมโหสถทดลองตอนที่จะขอนางอมรามาแต่งงานก็เอาน้ำเนี่ยลด หัวนางจนนางเปียกปอนไม่หมดนางก็ไม่มีความโกรธกับ มโหสถที่เอาน้ำไปลดลาดหัวของนางนางก็ ไม่มีความโกรธ ข่มความโกรธได้ เนี่ยนะตอนหลังมา พระเหมโหสถก็ไปขอนางอมรามาแต่งงานจนแต่งงานแล้วก็ ก็วานให้คนที่มีฐานะที่ดีกว่าหน้าตาหล่อกว่ามา มามาพูดหยอกล้อเพื่อจะให้นอกใจมโหสถนางอมราก็ไม่นอกใจ มโหสถย่อมตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมท่านถึงให้คติว่าไม่มีที่ลับ สำหรับการทำคุณ คุณงามความดีหรือว่าทำความชั่วย่อมผู้อื่นไม่รู้แต่เรารู้แม้แต่เราอยู่ในห้องน้ำอะไรเราก็รู้ว่าเราอยู่ในที่ไหนอยู่เราทำอะไรย่อมรู้ไม่มีที่ลับไม่มีที่แจ้งฉะนั้นเราเชื่อว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วได้ย่อมได้ชั่วเนี่ย บางคนนะคนพาลก็ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีทมไปไปเนี่ยคนพาลแต่พระพุทธเจ้าท่านเลยให้เราทำความเห็นให้ตรงการเทศทำให้ฟังยังไม่พอข้อสุดท้ายอุชุคือว่าการทำความเห็นให้ตรงต่อธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าบุญกิริยาวัตถุข้อที่สิบนี้ก็สำคัญมากเหมือนเราฟังธรรมทุกวันเพื่อให้เรามีความเห็นถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมนี้ รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักบุคคลประชุมชนเนี่ยปุริสธรรมมีสิเจ็ดต้องมีถ้าเราไม่มีปุริสธรรมเจ็ดเราก็เป็นผู้ที่นำตัวเองไม่ได้ นำผู้อื่นไม่ได้เหมือนกันนี่ เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำแห่งการสร้างคุณงามความดีรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักบุคคลประชุมชนเนี่ยปุริสธรรมเจ็ดต้องมีถ้าไม่มีมันก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องหมั่นสำรวจตัวเองหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้คุ้มคุมตัวเองให้อยู่รู้ตัวเองให้จริงว่าเราจริงๆเราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบ่มีสิบบ่มียี่สิบสามสิบนั่นแหละสิ่งที่เราต้องทำทุกวันทุกวันรวมบ่มีทานบ่มีศีลบ่มีเนคขมะบ่มีปัญญาบ่มีวิริยะบ่มีขันติบ่มีสัจจะบ่มีอธิษฐานบ่มีเมตตาอุเบกขาบารมีนี่บ่มีสิบเราต้องทำบ่อยๆถ้าเราไม่ทำบ่อยๆเราก็เป็นคนที่ ติดในอบายมุขต่างๆติดในโลกในวัฏสงสารติดในกามโทษติดในการผิดศีลกาปานาทินนากาเมมุสาสุลาผิดศีลไปทุกข้อมีสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสินตปามาสราคะปฏิฆะรูปราคะอรูปราคะอุรัจจะกุกุจะมานะอวิชชานิสังโยชน์เบื้อง เบื้องต่ำเบื้องกลางเบื้องบนก็ละไม่ได้ก็จมอยู่ในกามโลกนี้เวียนว่ายเป็น สัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะสัตว์นรกมีความทุกข์ไม่มีเวลาหยุด เปรตนี่ก็มีความหิวกระหายไม่รู้จักหยุดเหมือนกัน ถ้าเป็นอสุรกายก็มีความกลัวเนี่ยกลัวจะแปลงเพศเป็นสิ่งที่ทุกข์ทรมานเนี่ยก็กลัว ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีความหลง หลง ในการกินนอนเสพกามแค่นั้นนะสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เราต้องเป็นคนที่จิตใจสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เป็นผู้ที่ขนขวายธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าเข้าสู่การประพฤติ เข้าสู่การปฏิบัติทางกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมบทสิบนั่นเอง พุทธเจ้าถึงว่ากรรมบทสิบสิ่งที่เราต้องทำหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนี่กายกรรมสามว่ากรรม ว่ากรรมสี่วจีกรรมสี่วจีกรรมสี่คือว่าไม่พูดเท็จไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อวจีกรรมสี่มโนกรรมสามไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นสอง ไม่พยาบาทเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยนะการไม่เบียดเบียนสามคือการ เชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อว่าทำดีย่อมได้ดีเหมือน บุญกิริยาวัตถุ ข้อที่สุดท้ายนี่ข้อที่ที่สิบเนี่ยบุญกิริยาวัตถุข้อที่ทำความเห็นให้ตรงนั่นนะอันนี้คือว่าการเชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อว่าเราทำกรรมใดย่อมได้ของกรรมนั้นนะทำให้จิตใจเราเศร้าหมองเราก็เศร้าหมอง ลูกตายเสียผัวเมียตายจาก แม่พ่อแม่ตายก็เศร้าสร้อยเหงาง้อยไม่มีกำลังจะสร้างคุณงามความดีไม่มีแรงจะสร้างบุญสร้างบารมีฉะนั้นเราได้ร่างกายจากบิดามารดาเราเห็นหน้าพ่อหน้าแม่อยู่เราก็เอากาย ยกรรมเนี่ยกายกายของเราเนี่ย ธาตุดิน ยี่สิบธาตุน้ำสิบสองธาตุน้ำคือธาตุแม่ธาตุดินคือธาตุพ่อเข้มแข็งธาตุน้ำที่เสื่องซึมอยู่ในร่างกายของเรานี่มาสร้างคุณงามความดี เราเอา กายกรรมมาสร้างคุณงามความดีเอาวจีมาสวดมนต์เอามโนกรรมมาทำความเห็นให้ตรงมาฟังธรรม มาเทศธรรมมาทำความเห็นให้ตรงมุ่งตรงต่อพระนิพพานจิตใจเราก็มีวิชามีความศรัทธามีความตั้งมั่นในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้ามี ฉันทะ มีความพอใจมีวิริยะความเพียรต่อเนื่อง จิตตะจิตใจจดจ่อดูจิตของเราว่าเรามีราคะโทสะโมหะขนาดไหนวิมังสาใคร่ควรสิ่งนั้นว่าเราทำผิดหรือทำถูกฉะนั้นถ้าเราทำผิดแล้วพยายามทำให้ถูกถ้าทำผิดเรื่อยๆมันก็จะเป็นบาปกรรมมันจะตกอบายภูมิเป็นสิ่งที่มืดบอดมืดดำไปสู่ความทุกข์ความยากความลำบาก ฉะนั้นเราได้ร่างกายจากบิดามารดาเราก็ต้องหมั่นสร้างสมสั่งสมบุญกุศลให้เกิดขึ้น เพราะพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอัฏฐตโรตถาคตาตถาคต เป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้นสิ่งที่จะทำหรือไม่ทำก็เรื่องของเราท่านทั้งหลายต้องทำเอง ถ้าเราไม่ทำเองมันก็ไม่อิ่มไม่เต็มที่เต็มกำลังทานบ่มีศีลบ่มีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา นี่แหละบ่มีสิบเราต้องลงมือทำเอง ถ้าเราไม่ทำเองมันก็ไม่ได้ เพราะพุทธเจ้าถึงตรัสบอกอีกว่า อัตหิอัตโนนาโถโกสีนาโถปโรสียาอัตตาหิสุทันเตนะนาทังลภติทุลพัง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ถ้าตนประพฤติปฏิบัติเหมาะควรแก่ธรรมแต่วินัยย่อมเป็นผู้เข้าถึง ความสุขเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด เบื้องต้นคือว่าเกิดเป็นมนุษย์สมบัติ สอง เกิด เกิดเป็น พรหมสมบัติ อย่าดับที่สามคือว่าเข้าถึงพระนิพพานสมบัติ ถ้าเราเห็นอนิจจังอย่างแจ่มแจ้งจริงๆ ก็เป็นทางแห่งพระนิพพานแล้ว ถ้าเห็นความทุกข์ ทุกข์ในสังขารร่างกาย ทุกข์ในการดิ้นรนแสวงหา ทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด เราเห็นโทษ เราก็หมั่นสร้างคุณงามความดี หมั่นเจริญ ศีลธรรมกรรมฐาน เจริญคุณงามความดี หมั่นเจริญทานศีลภาวนาไปเรื่อย เราก็มีความสุข มีความสงบ ความระงับในการสร้างบารมีจิตใจเราก็มีความสุข มีความเพลิดเพลินอยู่การประพฤติปฏิบัติในปัจจุบันธรรม ในปัจจุบันนันจโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติเนี่ย มีปัจจุบันธรรม อัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าความตายจะมีพรุ่งนี้ ฉะนั้นเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ที่ดีให้มันเป็น อาจารศรัทธาที่ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ตั้งมั่นในพระตถาคตพระพุทธเจ้า ถ้าเราปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้า เราต้องทำความเพียรเป็นเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ย ให้ทานบ่มี ให้ ให้ศีลเนกขัมมะปัญญาวิยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขาบ่มีสิบให้เต็ม เต็มไม่พออุปปาระบ่มีบ่มียี่สิบเนี่ย ให้วัด วัดให้อวัยวะเป็นทาน ดาปรมัตถบารมีให้ชีวิตเป็นทาน มอบกายถวายชีวิตทุกครั้ง ก่อนที่เราไหว้พระกราบพระไหว้พระ มอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระอริยสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน จะได้พบดวงแก้ว จะได้แคล้วหมู่มาร จะได้พบพระศิลอานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดอีกล้านปีก็ท่านอุบัติมาแล้ว แต่ทุกวันนี้ท่านอาจจะอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตก็ได้ แต่บางทีท่านก็เกิดมาร้อยปีก็มาอุบัติมาเพื่อเจริญ เจริญศีล เจริญธรรม มะเจริญบารมีให้เต็มที่ตั้งแปดสิบอสงไขยกว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตรได้ พระพุทธเจ้าตั้งยี่สิบอสงไขยพุทธเจ้าโคดมของเราพุทธเจ้าในกัปนี้มัน มันเป็นองค์ที่สี่แล้วอีกหน่อยเหลือองค์ที่ห้าไปก็หมดแล้วจะเป็นศูนย์จะกลับไปอีกนานฉะนั้นเราอย่ามัวประมาท วันเวลาล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่เนี่ยพุทธเจ้าเลยสอนให้เราไม่ประมาท ในชีวิตในประมาทให้วันเวลาประมาทในการ สร้างคุณงามความดีให้เก็บสั่งสมเก็บเล็กผสมน้อยวันโกนไม่ละวันพระไม่ขาดวันนี้พรุ่งนี้ก็วันพระแรมแปดค่ำแปดค่ำก็เป็นผู้ที่ชาวพุทธต้องขวนขวายในการให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมในกาลสมัยในสมัยที่เราได้มีร่างกายที่ดีถึงเราไม่ดีเราก็ร่างกายที่ยังรู้จักทำคำสั่งสอนจงน้อมสู่พุทโธธัมโมสังโฆประจำฉะนั้นก็ขอโมทนากับทุกท่านเนาะที่เรามารวบรวมกันสร้างคุณงามความดีวันโกนไม่ละวันพระไม่ขาดจงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญเนี้ยแผ่ไปให้บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราที่ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดี เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดหากท่านทั้งหลายเหล่านั้น มีความทุกข์มีความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้ามีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีจงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้อายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ